ที่1 3 คิวห้ามเกินนะคะ ขอให้โชคดีมากติกาขึ้นให้ละ สู้สู้เพื่อนๆ ชาว Free Fire มีคนไม่แชร์เพียบเลยระวังไม่ได้รางวัลนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เขาด้วยนะ พี่คะว่าไงครับเต้า ใช่ลืมไปแต่งงานกับเพื่อนยุ กางเกงแดงได้ไหมคะเปลี่ยนไม่ทันได้ค่ะเฟยจะพยายามหาทุกอย่างในหน้าให้แดงให้ได้ อาจจะแบบ skin paint ตาอะไรก็ยังดี ดีใจโดนรีวิวนะ ให้มันจริง อะไรคือการให้10อะไม่เล่นละโคตรน้อยเลย ใน อุ้ยมีผู้สาวด้วยเหรอ สาวเยอะมาก อย่าไปหาค่าสาวเด้อ ปล่อยสาวไปก่อนเด้อ นมบูดแชร์แล้วครับ ให้มันจริงเถอะ ตอนนี้ 820 แล้วนะคะ ห้องต่อไปเฟรมขอสัก 1,100 แล้วกันอะ200 ไลค์อะมา แต่งเอาบัตรเปลี่ยนชื่อตั้งแต่ปีที่แล้ว ดีครับ สวัสดีครับ X1 พกเอาทีมได้ไหม ก็ไม่แน่นะ อาจจะได้เล่นทีม ได้ลายวันอะไรอะคะ ลายอะไรล่ะ 48 คนเต็มเอียดทุกคน มารอลุ้นกันมีใครอะไรยังไงบ้างนะคะ โยโย ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ไอ้เต้าคนน่ารัก ย้ายก่อน มันเวียนหัว เดี๋ยวจะปรับดาวให้มันเล็กลงด้วย มันใหญ่เกิน ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆเลยนะคะ วันนี้มีคนติดตามเฟรมเพิ่มขึ้นอีก 654 คน ว้าว มาตอนไหนรู้ปะมาตอนสุ่มของ อยากรู้ว่าพี่บทกับกางเกงนกแดงเท่าไหร่หรอครับ นกแดงเฟรมไม่เกลือค่ะ เฟรมออกไวมาก นกแดงนกฟ้านี่คือแบบ หลักพันอะ พันอะคือแบบน้อยมาก ทุกคนอึ้งอะ แต่ว่าถ้าแบบ skin ปืนอะไรเงี้ย โอเค ยอมรับว่าเกลือจริง FF นนต้นนะคะ อยู่ที่บริเวณพีคค่ะ แล้วก็ FF กาเซีย 59 พีคเช่นเดียวกัน ตอนนี้กำลังฟาร์มของชิวๆอยู่เลยนะคะทางด้านของตี้ที่ 2 นะคะ อยู่ที่บริเวณกึ่งกลางระหว่างพีคกับบิมาซากิ เอ้ย กับโพชินกนะคะ เอ็มกอดได้ไปหนึ่งปอกอดได้ไป1 kill แล้วนะคะ เอ็มกอดต้องแบบหักห้ามใจนะ ไม่งั้น kill จะเกิน Say hi hi everyone hi guys hi bro ทีมหนึ่งต้องได้3 kill ทีมหนึ่ง3 kill โตโน่ต้องไม่เกิน3 kill โคตรยากตรงนี้แหละ ช่วงนี้จนน่ะ เงินจะกินหมูกระทะยังไม่มีเลยอะ อันยองค่ะพี่สาวอันยองค่ะ ทั้งบ้านเงินรวมกันมี9 บาท เติมเน็ตก็หมดแล้ว หยอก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 ตอนนี้ยอดไลค์850 นะคะ ห้องต่อไปจะเป็นปืนพกนะคะ ปืนพกเป็นจะให้เล่นเป็นทีม แต่ว่า ขอนะ ขอ 1,100 ไลค์ก่อน นี่ณเนยนะคะ อยู่ที่บริเวณกึ่งกลางระหว่างโรงงานและก็โพชินกค่ะ ตีนี้เขาแบบเล่นเป็นนะ ยังไม่เอาคิว ยังไม่เอาคิว ตีที่ 4 นะคะ เลซี่ค่ะ อยู่ที่บริเวณโรงไฟฟ้านะคะ แล้วก็เลิฟเตอร์นี่ เอดับ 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 มาฆ่าหน่อย มาฆ่าหน่อย อยู่โรงไฟฟ้า น้องมันวอน น้องมันวอน ตีที่ 5 นะคะ เล่นโง่นะคะ แล้วก็กิตติภูมิค่ะ อยู่ที่บริเวณเขื่อนนะคะ สองคนนี้เนี่ยคิวรวมอยู่ที่1 คิวถือว่าสวย ตีที่ 6 หมดตีจอย ตีที่ 7 นะคะ HR1 แล้วก็ทางด้านของน้องคนนี้ คิวรวม 1 คิวค่ะทำได้ดี ตีที่ 8 แชมป์เก่าของเราค่ะ แมงปอกอดแล้วก็แพนแพน อยู่ที่บริเวณเคปทาวน์แล้วก็เคราตันนะคะ ก็มาดิเฮ้ย หยอกหยอกหยอกแกล้งแกล้ง น้องมันวอน พี่แฟนมีชื่อในเกมต้นแล้วจริงปะโอเคได้ได้ได้ถ้ามีเราก็สบายเลย วันไหนแบบ ซับไม่ได้จองเราก็จะชวนเต้นต้นเอ้ยต้นเล่นด้วย ในระหว่างที่กินน้ำอยู่นั้น มดมันวิ่งผ่านตาไปเลยอะ อยู่กลางๆระหว่างเคปทาวน์แล้วก็เคราตันนะคะสำหรับตี้นี้นะคะ ยังไม่ได้คิวนะ เล่นเป็นเล่นเป็นนี่หมายเลข9ค่ะ เหลืออยู่1คนถ้วนนะคะ ชื่อว่ากระโป CH นะคะ มาตบกระโป CH พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อเฟรมค่ะ คนดู 161 คนแล้วนะคะเฮ้ยขอบคุณครับ ช่วยเช็คยอดคนดูให้ด้วย อายุเท่าไหร่แล้ว 19 แล้วครับ 19 19 ตอนนี้ยอดไลค์880 ค่ะ อีกเพียง 200 ไลค์เท่านั้นนะคะสำหรับปืนพก ตีที่ 10 นะคะ อยู่ที่บริเวณ หอนาฬิกาเหรอ ยังไม่ได้คิวนะคะ เขาเลือกที่จะแบบว่า ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อนนี่ baby เจโง่ค่ะ อยู่ที่บริเวณอู่เรือนะคะ คิวรวมตอนนี้1คิวละ อย่าลืมว่า3คิวเท่านั้นห้ามขาดห้ามเกินนะคะ ได้รับไปทั้ง2คนเลย แฟนนนนี่ค่ะ คาตู้ เล่นด้วยมาเลยเขาเรียกห้องมานะคะ อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ตอนนี้แชร์120ขอสัก200แชร์ได้ไหมคะ กดแชร์เพิ่มให้หน่อยนะ ตึดตึดตึด อีโวเอสเตอร์นะคะ อยู่ที่โพชินกค่ะ The Most โพชินกเช่นเดียวกัน พกเชิญด้วยได้ไหม ออนเกมสิ ออนเกมเลย
I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like
พี่เฟรมครับ ตาหน้าสร้างอีกไหม 1,100 ไลค์ครับ กดไลค์ให้ครบนะคะ เดี๋ยวเราสร้างต่อ ตอนนี้ 900 ไลค์แล้ว ว้าว อีก 200 ไลค์เท่านั้นทุกคน โชคดีโชคดี XXI นะคะ 1 คิวค่ะ โรงสีโซบี้ยังคง 0 คิวค่ะ ตี้นี้คือแบบกำหนดปืนมาก อยู่ปออะไรคะ เรียนจบประถมแล้วค่ะ จบมัธยมแล้วด้วย ก็เล่น2เฟสไปเลยสิคะง่ายดี อะไรกันครับนั่น โฟกัสกับตายดีนะนะคะ อยู่ที่บริเวณโคตาตัวนะ อ่านว่าอะไรอะยาคูเหรอ ยาคูแล้วก็เคเดคอเต้นะคะ นี่เริ่มจะยิงคนแล้ว
On my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back.
ตะกี้เน็ตปิงเข้าไม่ทันเลย งั้นรอเกมหน้านะ
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious,
ขอกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเติมปาก
Stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live the same. Yeah.
เป็นการทาปากแบบน่ากลัวมาก ทนหมอกไหม สนุกเหรอ จะเล่นเหรอ ตอนนี้เหลือ 23 คนนะคะ ทางด้านของตีที่ 16 นะคะ ตอนนี้คิวครบแล้วนะคะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำคิวต่อได้แล้วนะ ถ้าคิวเกิน 3 คิวเมื่อใดตัดออกจากเกมตอนนั้นเลยนะ ปิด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 โอเคปะนี่ ต่อเลยนะคะ เซคันค่ะ ตอนนี้ 4 คิวแล้วนะคะ ตีที่ 21 นะคะ ปิดตำนานนะ ไม่สามารถที่จะทำ Booyah ได้แล้วนะคะ คนต่อไปค่ะ เทนบูค่ะ แชมป์เก่าของเราอยู่ที่บริเวณอู่เรือนะคะ ตอนนี้คิวรวมในตี้เขายังคง0คิวค่ะ มารอดูหน่อยว่ามีตี้ไหนที่อาจจะสามารถทำได้บ้างนะโหยังเหลือหลายตี้เลยอะที่เขาแบบว่าซอฟๆเนาะ ส่วนตี้นี้นะคะสำหรับตี้ที่ 7 นะ ตี้ที่ 7 เนี่ยหมดละหมดยุคละ ห้ามยิงต่อใช่ปะ โดนทีมที่ 16 ยิงหัวค่ะป้าดคือตึงแท้ วันนี้ปวดหลังอะทุกคน คือปวดหลังแต่วะ จะได้อะไรครับ ได้ใจ ต้นตั้งฉายาว่าพี่เฟรมฉวยๆมีการโบบะกันเกิดขึ้นนะคะตอนนี้ เด็กใหม่ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยนะ ทุกคนฝากแชร์เขาหน่อยนะคะ ขอบคุณพี่โอมสำหรับการแชร์ แล้วก็ไอ้เต้าสุพิชชาด้วย ขอแชร์เพิ่มอีกหน่อยได้ไหมอ่ะ แชร์130อ่ะ เขิน นนทำไรอ่ะ ไม่รู้ หลุดเหรอ เจโง่1คิวค่ะ วงเริ่มแคบแล้วนะคะ จบที่บริเวณริมเขื่อนค่ะทุกคน กดแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่รักเฟมมีคนนวดยังไม่มี มีแต่แมวหนึ่งตัวที่อ้วนๆอ่ะ แล้วเป็นภาระด้วยนะต้องอุ้ม มันจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ เห็นพี่อาร์มเอารูปแมวพี่เฟรมไปตั้งหน้าปกเฟซด้วย อ้าวเหรอคะ จริงปะเนี่ย เขาเอาไปตั้งทำไมอ่ะ ฝากถามหน่อยดิ เขาแอบชอบแมวเราเหรอ ดีครับ มาใหม่ สวัสดีครับ อยากเล่นคู่อ่ะ เกมต่อไปน่าจะเป็นทีมนะ เปลี่ยนมั่ง ขอไปสั่งเซเว่นแป๊บนะ ได้เลยครับเต้า ในระหว่างรอยอดไลฟ์เฟมก็จะไต่ rank กับคนดูรอนะคะ ทั้ง rank ใหญ่แล้วก็44เนาะสลับกัน เซคันตอนนี้คิวเกินแล้วนะคะ ได้ไป5คิวนะคะ เฟมขอแค่3คิวเท่านั้นนะ ห้ามเกินนะ มันยากตรงคิวห้ามเกินนี่แหละ แล้วก็ห้ามขาดด้วยงง เอ็มกอดกับปอกอดนะคะ คิวเกินแล้วนะ คิวรวมอยู่ที่4คิว พี่เฟรมคะว่าไงครับ ว่าไงครับเต้า อุตส่าห์เป็นคนดีและไม่มีพิษภัย ถ้าเธอเลิกกับเขาแล้ว ก็มาหานะ
I ain't gonna take that, stay back. I'm singing hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's
มี Diamond Royal ตัวใหม่มาด้วยเหรอ
I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get
Diamond Royal เล่นทนหมอก มันจะจบกี่โมงอะ จะเล่นทนหมอกกันเหรอ ทนหมอกเล่นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม อธิบายทนหมอกให้ฟังหน่อย
We all live for fame, yeah.
ทางด้านของตีที่ 2 นะคะ ตอนนี้ก็คือคิวเกินแล้วนะ เป็น 6 คิวนะคะ ตีที่ 3 คิวเกินแล้วเช่นเดียวกันค่ะ 4 คิว ยังมีสิทธิ์ลุ้นต่อนะคะ เป็นตีที่ 4 นะคะ ตีที่ 5 ค่ะ แล้วก็ตีที่ 7 นะคะ ตีที่ 8 นะ ตีที่ 14 โอ้โห มีลุ้นเยอะมาก ตีที่ 16 เกินแล้ว ตีที่ 21 เกินแล้วนะคะโหยังเหลือลุ้นอีกหลายตีเลยนะคะ มารอลุ้นกันทุกคน เดี๋ยวขอดูคนที่แบบว่าโบบะหน่อยละกัน เฮ้ยเหมือนโดดเหมือนแถวนี้มีการยิงกันนี่ไง โบบะทำไมคนลงเหลือ 143อะคะคนดูเขาจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ จะไม่ได้แบบนิ่งตลอดเพราะว่าเป็นยอดคนดูแบบจริงๆเนาะ คนที่แวะเวียนมาก็อาจจะออกไปเพราะว่าแบบ ไม่รู้จะเข้ามาดูอะไร กับติดใจก็อยู่ต่อ ในคอมสามารถเล่นด้วยได้ไหมครับ ได้ครับเปิดเล็กทีมแบบคนดูเล่นด้วยได้นะคะ ชิวๆ อุ้ยเลือดไม่น่าไหวนะคะ แล้วเขามี2คนอะฝั่งนั้นอะเขาคงยับแน่เลย เอายับแน่ คิวทันไหมโอ้ทันอยู่นะคะ ทันเลซี่กับเลิฟเตอร์ว่าอย่างไรนี้ยึดวงเลยอ่ะ เตรียมไอ้แมวกินหมูตายแล้วออกวันหลังไม่ต้องเล่น <laughs> อ๋อ คือเขาตายแล้วเขาออกเลยอะเหรอ ก็เลยไม่มีใครแบบทำอะไรกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะความหมายของเรา ไม่ได้มาช่วยกันใช่ปะ แมวกินหมูเขาน่าจะเป็นซับเทนหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ ชุดจะใส่ตลอดทั้ง stream เลยนะคะทำไมไม่เล่นโซโล่ก็เห็น request กันว่าแบบอยากเล่นทีมเล่นคู่บ้างก็เลยจัดให้ เล่นคู่มันก็แอบยากนิดนึงอ่ะ มันต้องแบบสมานฉันท์กันอ่ะ พี่เฟรมไปกดหัวใจให้รูปแมวที่พี่อาร์มลงอยู่เห็นนะ เอาเหรอ แอบโทรศัพท์แม่มาดูเพื่อให้เขาทัน ระวังระวังโดนด่า ผมไม่เกี่ยวนะคะ ผมไม่รู้เรื่องว่าสั้น HR1 นะคะ แคมป์เลยนะ ตอนนี้คิวเขาครบแล้วนะคะ อยู่ที่ 3 คิว ขอคึกคักหน่อยแล้วกัน ตึด แต่ว่าเกมนี้ไม่ค่อยมีเกลียนใช่ไหม เล่นคู่มันยากจริงใช่ มันยากตรงที่ว่ามันต้องสื่อสารกันหนึ่ง แล้วก็สองคือ ยิ่งคิวน้อยด้วยอ่ะ ไม่ได้เอาคิวเยอะ ไม่ได้เอาคนเก่งอ่ะ มันยิ่งแบบ ยากไปใหญ่อ่ะ ก็บางคนเก็บยามาตุนไว้ ห้ามยิง ห้ามระเบิด ยิงหัวผิดไหม ไม่ผิดครับ เก่งจังครับคนเล่น <laughs> แมงปอก๊อต1คิวค่ะสำหรับตีนี้นะคะ แพนว่าอย่างไร XXI ก็มีสิทธิ์นะ
Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah.
In the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm
เฮ้ยคนนี้ทำไมไม่ได้โบบะหรอ จับหลอยจับหลอย สวัสดีครับสวัสดีครับฟันได้แต่ว่าห้ามตุย คือไม่มีสิทธิ์ที่จะมีคิวใช่ปะถ้ามีคิวก็คือไม่ผ่านใช่ปะ พี่เล่นเก่งไหมคะ ไม่เก่ง อาศัยคนดูแบก เฮ้ย เขาจอบหลอยได้นะคนนี้อย่าลืมนะ โบบะไม่ไหว เอาขึ้นมาแล้ว
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they
ไปรอในวงเลยดีกว่าเพิ่นว่า
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging on to the hits, coming all caps.
อายุเท่าไหร่แล้ว คะ 19 แล้วค่ะ
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
เวียน หัวไหม 19ค่ะใช่เลย ปีหน้าจะ 20 แล้วนะคะ
Can't stop this, I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless.
เหนียงเหนียง
Pain is like candy canes, it makes me go change into a better frame, into a better name.
หรือว่าปีหน้าถอยไป 18 ดี
For fame.
ไม่อยากแก่ หนูเล่นด้วยนะครับ ได้เลยครับ
On the attack, baby, I'm bad.
คนไหนที่คิวครบแล้วจะโคตรเก่งเลยอะเพราะว่าต้องแบบทนหมอกให้ได้ที่หนึ่งอะโดยที่ไม่ต้องยิงใครอีกแล้วอะ แล้วคือในใจต้องคำนวณอีกนะ คำนวณว่าแบบ ตอนเนี้ย เหลือผู้เล่นกี่คน แล้วเราจะได้กี่คน แล้วตอนวงท้ายเราต้องเอากี่คน คือแบบคำนวณเยอะมาก หน้าเหมือนพี่พลอยชมพูเลยค่ะ พลอยชมพูที่เป็นนักร้องอะเหรอคะโอ้ยเขาแบบลูกครึ่งเลยนะ เฟรมไม่ได้ครึ่งเขาเลยแบบขี้เล็บอะ ไม่ได้มาดูนานเลย สวัสดีด้วยนะคะปันน้องสวัสดีด้วยค่ะ 8 คนสุดท้ายมา
Stay back, I'll be swinging on to the hits, coming all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's
ตีนี้ต้องรีบเอาแล้วปะส่วนคนนี้ครบแล้วนะคะ แมงปอก๊อตกับแพนแทนเหลืออีก1คิวค่ะ
shot and I'll never
XXI เหลืออีก1คิวค่ะ เซ็กขั้นเกินแล้วนะ 9 คิว โอ้โห
I'ma steal everybody's
คือกะจะแบบปราบทุกคนเลยอะ บักต้นหำน้อยสนใจเข้าแก๊งมนุษย์ผักขึ้นสนิมอุ้ยทำไมชื่อนั้นน่ะ ไม่ได้มาดูนานเลย สวัสดีด้วยนะคะ หน้าเหมือนตอนยังไม่ทำหน้าค่ะ น่ารักฮะ เหมือนตอนพลอยชมพูยังไม่ทำหน้า จะดีใจหรือเสียใจดีวะเนี่ย มาดูกันดีกว่านะคะว่าสรุปรางวัลแล้วนะคะ ตี้ที่คว้า Booyah ได้3 kill เป๊ะๆหรือเปล่านะคะ มันยากตรงนี้แหละ มาดูกันหน่อยดีกว่า เฮ้ย แมงปอกอดนะคะกับ BBTH แพนแพนนะคะคว้า Booyah พร้อม3 kill โอ้โหทำไมทำได้อ่ะ เกิน นึกว่าทำไม่ได้แล้วนะเนี่ย เกินนะเกินนะ เวอร์ จริงๆ ตี้ที่2เขาก็มีโอกาสนะเขาได้3 kill เหมือนกันแต่ว่าเขาพลาดนิดหน่อยนะ เพราะว่า kill เขาครบตั้งแต่ต้นแล้วอะส่วนตี้ที่3เนี่ย ไม่ทัน เครื่องติดช้าไปหน่อย ขอบคุณดาว 35 ดวงจากไอซ์ด้วยครับขอบคุณครับมาเฟมขอ อุ้ยตอนนี้อัปเดตยอดไลค์หน่อยละกัน 950 ไลค์นะคะ อีก 150 ไลค์นะโดยประมาณ เดี๋ยวเราจะสร้างห้องต่อกันมา ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเฟมจะไปเล่นอะไรเดี๋ยว อยากจะเอาชุดไปอวด อยากจะเอาไอซ์วอลแล้วก็ skin ใหม่ๆไปอวด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเล่น rank ใหญ่ดีกว่ามาเฟมเอานกไปนะคะ ใครจะเอาอะไรไปก็เอาไปได้เลยนะ skin นก skill นกนี่
Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad.